Kin Mang Tham Mang สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูกะเพราเต้าหู้นะครับกะเพราเต้าหู้ไข่นะครับวัตถุดิบก็จะมีกระเทียมครับตัวนี้ใช้กระเทียม3กลีบนะครับ กระเทียมเราจะตบกระเทียมครับ นี่กระเทียมนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะใส่พริกนะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครที่ใส่พริกเผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อยนะใคร จะตำก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ตำนะครับตอนนี้ใส่พริกนะครับ พริก8ดอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นพริกนะครับ โอเคตัวนี้พริกนะครับ พริกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเต้าหู้ครับ ตอนนี้เราจะทอดเต้าหู้นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าใครเคยกินบ้างไหมครับตอนนี้ เต้าหู้ ก็ใครชอบกินเต้าหู้ก็ใส่เยอะๆนะครับถ้าใครไม่ชอบกินก็ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับตอนนี้เราจะใช้สักประมาณ3หลอดครับ เต้าหู้ครับ นี่ก็จะเป็นเต้าหู้นะครับ เต้าหู้นะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ กะเพรานะ แล้วก็จะมี หมูสับครับหมูสับ แล้วก็มี ผงปรุงรส แล้วก็มีซีอิ๊วดำครับสีมันจะสวยครับซีอิ๊วดำ แล้วก็มีน้ำมันหอยครับน้ำมันหอย แล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับน้ำตาล แล้วก็จะมีน้ำปลาครับนะครับวัตถุดิบก็มีแค่นี้เลยครับง่ายๆเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะทอด เต้าหู้นะครับ
เต้าหู้ทอดครับ
เต้าหู้ทอดนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ ทำแบบทะนุถนอมครับ เพราะว่าเต้าหู้ครับ นะครับ
ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่น้ำมัน แล้วก็ เราจะใส่ กระเทียมสามกลีบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เราก็ผัด แล้วก็พริกนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่ หมูบดนะครับ หมูบดนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราจะเคี่ยวให้หมูสุกก่อนนะ ผัดให้หมูสุกเลย ถ้าใครกินเผ็ดมากก็ใส่พริกไปเยอะๆ นะครับ ดูครับ ตอนนี้เราใส่ ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำสัก1ช้อนนะครับซีอิ๊วดำ1ช้อน สีมันจะได้แบบสวยๆ เราจะให้หมูสุกสักนิดนึงแล้วก็ให้มันแห้งๆหน่อยนะครับ นะครับผัดกะเพรา น่ากินแล้วครับ แล้วทีนี้เราก็ปรุงไปเลยนะครับตอนนี้ใส่ผงปรุงรสสัก1ช้อนนะครับใส่ไปเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะหวานตัวนี้เราสามารถใส่เพิ่มได้นะถ้าเกิดว่าใครจะกินแบบ ยังไงก็ใส่เพิ่มได้เลยครับ แล้วก็ชิมดูนะครับ อร่อยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำปลานะครับถ้าเราชิมแล้วถ้ามันขาดเหลืออะไรเราก็ใส่ น้ำมันหอยครับน้ำมันหอย กะเพราเราจะใส่หลังเพื่อนนะครับ เพราะว่าตัวใบกะเพรานี้มันแป๊บเดียว โอเค พอหมูได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวกะเพราไปนะครับ กะเพราเป็นเมนูที่ทำง่ายมากครับ โอเค เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาราดในตัวของที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นเต้าหู้ทอดนะครับ เต้าหู้ทอดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็
ตอนนี้เป็นกะเพรานะครับ เราจะทอดใบกะเพราเนาะ
ทอดให้มันกรอบๆ
ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ใบกะเพรา เดี๋ยวเราไปราดข้างบนเนาะ
ราดลงไปนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากนะครับ นี่นะครับ เต้าหู้มันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ราดไปทั่วๆ เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ กะเพราเต้าหู้ทอดนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ตัวที่เราทอดเอาไว้นะครับ เป็นกะเพรากรอบนะครับ ตัวนี้กะเพรากรอบ เห็นไหมครับทุกคน มันก็จะน่ากินประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ สุดยอดครับ